อืม โอ้โห บรรยากาศเนี่ยนะคะตรุษจีนจริงๆค่ะอาหมวยกิ่งนะคะ ก็พาไปชิมมาแล้วนะคะ กับร้านแรกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างกับบรรยากาศของร้านที่เป็นอาหารจีนสไตล์ฮ่องกงแท้ๆเลยนะคะ กับร้านซือฝั่งไช่นะคะ ก็เป็นร้านของพี่เวฟนั่นเองค่ะ รับรองว่าใครที่ชอบอาหารจีนแบบฮ่องกงเนี่ยนะคะ กิ่งก็อยากจะให้มาชิมที่นี่นะคะ เพราะว่าอาหารอร่อยแล้วก็บรรยากาศร้านเนี่ยนะคะ เหมือนคุณได้ย้อนกลับไปในยุคประมาณ หกสิบ ของฮ่องกงเลยค่ะ แต่งตัวแบบนี้ไปนะคะ ก็เก๋มากได้ถ่ายรูปเล่นกันแน่นอนค่ะ อย่างที่กิ่งบอกไว้ต้นรายการนะคะ ว่าในเทศกาลตรุษจีนเนี่ยเขาก็มีข้อห้ามด้วยนะคะ ห้ามปฏิบัตินะคะ จะมีอะไรบ้างมาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ
ข้อที่หนึ่งห้ามทำความสะอาดบ้าน คนจีนเชื่อว่าการกวาดบ้านถูบ้านจะเป็นการกวาดเอาโชคลาภเงินทองออกจากบ้าน ข้อสองห้ามสระผมหรือตัดผม เพราะเชื่อว่าเป็นการนำเอาความมั่งคั่งออกไป ข้อสามห้ามพูดจาหยาบคายหรือทะเลาะเบาะแว้ง เพราะเชื่อว่าการพูดจาไม่ดีในวันนี้จะนำความโชคร้ายเข้ามาตลอดปี ข้อสี่ห้ามกินโจ๊กและเนื้อสัตว์ เพราะเชื่อว่าการกินโจ๊กตอนเช้าในวันตรุษจีนเหมือนกับการขัดขวางไม่ให้ตัวเองนั้นร่ำรวย ข้อที่ห้าห้ามซักผ้า เพราะคนจีนเชื่อว่าเทพเจ้าแห่งน้ำเกิดในวันตรุษจีน ดังนั้นการซักผ้าในวันนี้ถือเป็นการลบหลู่ท่าน
เป็นยังไงกันบ้างคะทั้ง ห้า ข้อที่หญิงเอามาบอกกันนะคะ เพื่อนๆต้องหักห้ามใจห้ามทำในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดนะยังมีอีกเดี๋ยวจะมาบอกกันเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถึงเวลาของเชฟพลอยคนเก่งแล้วค่ะ กับช่วง Studio Kitchen by CP นะคะ จะมีเมนูเด็ดๆอะไรมาฝากกันในตรุษจีนนี้ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและสัปดาห์นี้นะคะ กลับมาพบกับเชฟพลอยในช่วง Studio Kitchen by CP ค่ะ เนื่องด้วยเทปนี้ของเรานะคะ ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนค่ะ หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ของจีนนั่นเองพลอยได้มีเมนูที่เขามีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนมานำเสนอท่านผู้ชมกันค่ะ เมนูซาลาเปาที่มีชื่อว่า Fancy Chinese Bun นะคะ แล้วนี้นะคะพลอยจะมาเพิ่มความอร่อยตรงไส้ของเขานะคะ ด้วยหมูยอพริกไทยดำสูตรดั้งเดิมจาก บี เค พี ค่ะ ผสมกับหมูสับนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ อันนี้แป้งอเนกประสงค์ค่ะ อันนี้นะคะยีสต์ผสมลงไปเลยค่ะ ผงฟูนะคะ ปริมาณเท่ากับยีสต์ค่ะ คนให้ส่วนผสมเขาเข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ทำหลุมตรงกลางนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ของเหลวลงไปก็คือน้ำกับน้ำมันนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราผสมน้ำตาลให้ละลายกับน้ำเลยค่ะ แล้วก็เติมเกลือนะคะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ และหลังจากที่แป้งเขาเริ่มเข้ากันประมาณนี้นะคะ วันนี้ที่พลอยจะทำเป็น Fancy Chinese Bun เนี่ยพลอยก็จะขอเติมสีลงไปนิดนึงค่ะ สีที่พลอยใช้เนี่ยพลอยจะเลือกใช้เป็นสีเจลค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้ซาลาเปาของเราแป้งเขาเนื้อแฉะจนเกินไป ถ้าเนื้อแฉะเราก็จะปั้นยากนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่พลอยใช้กำลังแขนนะคะ ปั้นแล้วก็นวดจนแป้งเขาเนียนเข้ากันแล้วแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมนี่ให้เนียนแบบนี้เลยนะคะ ผิวเนียนๆแบบนี้ แล้วพลอยก็จะพักเขาไว้ในชามที่ทาน้ำมันไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทาน้ำมันเนี่ยตอนที่เราเอาขึ้นมานะคะ แป้งของเราก็จะติดชามเต็มไปหมดเลยค่ะ หลังจากที่พลอยติดพลาสติกแรปแบบนี้นะคะพลอยก็จะไปพักเขาไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ หรือว่าอุณหภูมิที่ร้อนนิดนึงก็ได้ค่ะมาถึงวิธีการทำไส้กันแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ใช้หมูสับด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้หมูสับเลยเนี่ยหมูยอเขาจะไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ นี่นะคะเป็นซีอิ๊วขาวค่ะ เพิ่มรสชาตินิดนึงค่ะ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยพริกไทยนะคะ ผักสีเขียวๆนิดนึงค่ะ ก็คือต้นหอมแล้วก็ผักชีค่ะ นี่ใหญ่ขึ้นเป็นสองเท่าแล้วนะคะ หลังจากที่เราพักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พอจะแบ่งซาลาเปาของพลอยนะคะ ลูกละประมาณสี่สิบกรัมค่ะ เพราะว่าตอนที่เราไปนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ ทำให้เขาเป็นแผ่นบางๆ เพื่อที่จะใส่ไส้ข้างในนะคะ เปิดเตานึ่งไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ซาลาเปาของพลอยพลอยจะใส่ลงไปแล้ว ปิดฝาไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ หลังจากผ่านไปสิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าซาลาเปาของเราจะหน้าตาเป็นยังไงค่ะท่านผู้ชม ทาดา เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนู Fancy Chinese Bun ของพลอยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมหน้าตาน่ารักหรือเปล่าเอ่ย และสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะคะ ที่ทำตามนะคะ ก็อย่าลืมแชร์รูปภาพมาให้พวกเราดูด้วยนะคะ ในทาง Facebook แล้วก็ Instagram ของพวกเราค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ด้วยคำอวยพรในเทศกาลตรุษจีนนะคะ ก็คือ May your year of the horse be filled with good luck ค่ะ ขอให้ปีมะเมียของคุณเต็มไปด้วยความโชคดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ต้องขอขอบคุณเชฟพลอยมากๆเลยนะคะ ที่นำเมนูซาลาเปาสุดน่ารักมาฝากพวกเราทุกคนค่ะ ตอนนี้มาเข้าเรื่องของเรากันต่อดีกว่านะคะ กับข้อห้ามปฏิบัติในเทศกาลตรุษจีนข้อต่อไปค่ะ
ข้อ หก ห้ามทำของแตก หมายถึงเป็นลางร้ายที่จะบอกว่าครอบครัวจะแตกแยก หรือคนในครอบครัวอาจเสียชีวิต ข้อ เจ็ด ห้ามใส่ชุดขาวดำ เป็นการเชื่อว่าสีขาวดำคือลางร้าย จึงนิยมใส่สีแดงที่เชื่อว่าจะเป็นสีที่นำความโชคดีมาให้ ข้อ แปด ห้ามซื้อรองเท้าใหม่ เนื่องจากคำว่ารองเท้าในภาษาจีนออกเสียงว่าไห่ ซึ่งคำว่าไห่มีเสียงคล้ายกับการถอนหายใจ ซึ่งชาวจีนเชื่อว่านั่นเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นปีที่ไม่ดี ข้อที่ เก้า ห้ามร้องไห้ คนจีนเชื่อว่าหากร้องไห้ในวันขึ้นปีใหม่ ก็จะทำให้พบกับเรื่องไม่ดีและเสียใจไปตลอดทั้งปี ดังนั้นแม้ในวันนี้เด็กเล็กจะดื้อขนาดไหน อากงอาม่าก็จะปล่อยให้วันหนึ่ง เพราะไม่อยากตีให้เด็กร้องไห้ในวันนี้ ข้อสุดท้ายห้ามยืมเงิน คนจีนบางคนอาจจะหมายความรวมถึงไม่ให้ยืมสิ่งของต่างๆ ซึ่งมีความเชื่อว่าการให้ยืมเงินในวันนี้จะทำให้ทั้งปีมีคนเข้ามาขอยืมเงินตลอด รวมไปถึงหากใครที่ติดเงินใครไว้ ก็ควรที่จะคืนเงินก่อนวันตรุษจีน เพราะเชื่อกันว่าหากติดเงินใครในวันตรุษจีนแล้ว คนคนนั้นจะมีหนี้สินตลอดปีไม่จบไม่สิ้น
โอ้ยข้อห้ามข้อสุดท้ายเนี่ยนะคะ คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นในทุกๆวันแน่เลย ใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะไม่งั้นนี่นะคะจะเป็นหนี้กันทั้งปีเลยค่ะ เอาล่ะตอนนี้นะคะกิ่งก็พูดถึงเรื่องราวของวันตรุษจีนกันแทบจะครบถ้วนแล้วนะคะ แต่อีกหนึ่งสิ่งค่ะที่เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของวันตรุษจีนเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการเชิดสิงโตนั่นเองค่ะ หลายๆ คนชอบมากๆนะเพราะว่าเป็นสีสันของวันตรุษจีนนะคะ กิ่งขอไปบันทึกเรื่องราวค่ะ ของบุคคลเบื้องหลังที่สร้างสีสันให้กับวันตรุษจีนในช่วง I am Idol.